เรื่องของเรื่องวันนี้พบกับสุดยอดผู้กำกับฉากแอคชั่นของเมืองไทย เจ้าของรางวัลตุ๊กตาทอง 3 รางวัล เป้าปรปักษ์กับชีวิตที่พลิกผันต้องกลายเป็นชายเร่ร่อน ผู้ชายคนนี้ผ่านเรื่องราวสุดแสนลำบากครั้งนั้นไปได้อย่างไร ติดตามได้ในเรื่องของเรื่อง สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของเรื่องครับ คุณผู้ชมครับ เป้าปรปักษ์คือคนบันเทิงที่ก้าวจากสตันท์แมนขึ้นมาเป็นผู้กำกับฉากแอคชั่นที่โด่งดังมากๆในยุคของเขา ซึ่งกว่าที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาเป็นเป้าปรปักษ์เขาต้องผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาบ้าง ไปติดตามชีวิตของเขาในเรื่องของเรื่องครับ
น้าชายผมเขาเป็นนักแสดงเป็นดาวร้าย หนังบู๊ในยุคนู้นนะครับยุคเขาเรียกคุณลือชัยเนื้อนาถ วิชัยบัญชาเลยนะครับเขาก็เลย เห็นผมมาต่อยมวยทีแล้วมันเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วมันได้ตังค์น้อยอ่ะแค่20 บาท แกก็เลยบอกว่าให้มึงมาเล่นหนังดีกว่า มาเล่นหนังก็หมายถึงว่ามันก็ตอนนี้ก็ได้ค่าตัวดีกว่าหน่อยก็คือประมาณสัก30 35แล้วก็ไม่ต้องเจ็บตัวเยอะทีนี้ <coughs> ด้วยความที่เราเป็นคนแข็งแรงไม่กลัวเจ็บเขาก็เลยให้เราแบบฉากให้เล่นฉากเสี่ยงๆเพราะมันมีวันหนึ่งในเรื่องเนี่ย มันจะต้องขับเรือคราวนี้เขาก็ถามว่าเฮ้ยใครขับเรือเป็นมั่ง โดยฟาร์มที่เราประเภทแบบกำลังห้าวเลยบอกผมครับ ก็คือไปขับเรือผลปรากฏว่า โอ้โหเลี้ยวซ้ายอย่างเลี้ยวไม่เป็นเลี้ยวขวาไม่เป็นก็ขับทื่ออย่างเดียวเลยบางทีก็สั่งคัดแล้วนู่นลุยเข้าไปนู่นเลยบนบกก็ยังมีอะไรเงี้ยแต่ด้วยความใจกล้าครับก็เลยได้เป็นเริ่มเป็นสตันสมัยก่อนในกองถ่ายเนี่ยเขาจะไม่มีเตรียมนะฮะไม่มีเตรียมสตันใหม่ เวลาฉากเสี่ยงๆเนี่ยเขาก็จะเอาเด็กในกองถ่ายนะเล่นซึ่งเด็กในกองถ่ายก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเด็กไฟมั่งอะไรมั่งเอามาตกน้ำมั่งอะไรมั่งก็นี่อย่างฉากรถชนหรือขี่มอเตอร์ไซค์แบบต้องข้ามสิ่งกีดขวางอะไรพวกนี้พวกเด็กเหล่านี้เล่นไม่ได้ ซึ่งผมก็อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเขาก็เลยบอกว่า เฮ้ยเป้ามึง ขี่รถได้ไหมวะได้ครับพี่ ก็โดนเลยแทนสมบัติเมธานี ขี่มอเตอร์ไซค์ทะลุกระจก คือจริงๆแล้ว <coughs> เราจะไม่มีเวลาไปฝึกที่บ้าน หรือไปฝึก ตามสนามหญ้าอะไรพวกเนี้ย เราจะใช้ฝึกกันตรงนั้นที่กองถ่าย แนะนำกันตรงนั้นเลย ว่าดูวิธีนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูประมาณนี้นะเป็นครึ่งวงกลมนะเวลาล้มกระแทกเนี่ยทำยังไงถึงไม่เจ็บมันก็ต้องเป็น slope ครึ่งวงกลมสำหรับแรงกระแทกน้อยลงก็จะแนะนำกันตรงนั้นก็จะใช้เทคนิคแบบนี้สอนเขาตรงนั้น แล้วผมก็จะดูว่าสรีระของเขาเนี่ยประมาณไหนเช่นบางคนผอม มันเหมาะสำหรับทำอะไร บางคนที่รูปร่างล่ำๆจะทำอะไรอย่างเช่นจากฉากที่เครื่องบินบินมาแล้วต้องตกเครื่องบินเนี่ยผมก็จะมองว่าสรีระเขาเนี่ยมันสามารถกระแทกน้ำได้ไหมแล้วมีพรสวรรค์ขนาดไหนมีไหวพริบแค่ไหนผมก็จะเอาคนนั้นมาเล่นคือต้องดูความสามารถเขาด้วย เนี่ยวิธีฝึกผมตรงนั้น
มีอยู่ครั้งที่ผมกลัวมากก็คือ โดดน้ำตกเหวสุวัตที่ปากช่องที่เขาใหญ่นะฮะน้ำระดับเอวเองครับทีนี้ผมคิดว่าโอ้โหโดดลงไปแล้ว ขาผมหักแน่ๆเลยแกก็มาเกลี้ยกล่อมว่า มีอิทคนเดียวที่ตัวเล็กผู้ร้ายที่ตกหน้าผาก็ตัวไม่ใหญ่ผมก็พี่ผมไม่กล้าพี่ผมคงไม่โดดแล้วล่ะ พี่ว่าน้องต้องโดดพี่เคยโดดนะพี่เคยโดดจากสะพานจะห่อตัวเพื่อให้เล็กที่สุดน้องอย่าโดดเอาขาลงนะฮะโดดลงเดี๋ยวขาจะหักเอ้าโดดก็โดดพี่ พร้อม ผมก็โดดลงไปผมก็ด้วยจังหวะที่แบบต้องโดดไปให้ไกลเพราะว่าถ้าโดดไกลเท่าไหร่ความปลอดภัยเราก็สูงพอโดดไป มันแรงเหวี่ยงมันก็เลยเกิดขามันจะลอยมันก็ตกอย่างนี้ครับน้ำก็กระจายตอนนั้นก็จูกก็มีสตันลงไปช่วยคนนึงแกก็ตั้งฉายาว่าอิทนิวดายไม่มีวันตายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พี่เป้าเนี่ยเป็นปูชนียบุคคล ในด้าน หนังบู๊ละครบู๊ในแบบหนังไทยนะครับเดี๋ยวนี้เรามีผู้กำกับคิวบู๊ใหม่ๆที่เก่งๆเยอะไม่ใช่พี่เป้าคนเดียว แต่เนื่องจากพี่เป้าเนี่ยอยู่ในวงการหนังวงการละครโทรทัศน์มานาน ก็เลยเป็นนักจัดการนักแก้ปัญหาผมนับถือแกเพราะแกเป็นผู้ใหญ่ แกมีสัจจะ พูดจาอะไรก็มีหลักการเราอยู่ในวงการมายาเราจะเห็นภาพต่างๆของคนที่แสดงต่อกันมักจะมีความมายาแสดงต่อกันบางคนก็เอาดีใส่ตัวหรืออย่างไรก็ตามแต่แล้วแต่เป็นสถานะที่แต่ละคนจะทำถูกไหมอันนี้ความเป็นผู้ใหญ่ของพี่เป้าพี่เป้าจะค่อย มีความจริงใจที่จะพูดแล้วก็สามารถจะซึมซับความรู้สึกเราได้ เราก็ซึมซับความรู้สึกของพี่เป้าได้
ด้วยความทุ่มเทต่องานที่เขารักอย่างไม่คิดชีวิต จึงทำให้ผู้ชายคนนี้มีโอกาสได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรสวดีถึง 3 ครั้งด้วยกัน ในสาขาผู้กำกับคิวบูยอดเยี่ยมในปี 2534 จากภาพยนตร์เรื่องล้างเมืองคนดุ ปี 2537 จากภาพยนตร์เรื่องนิกคนมหากาฬและปี 2538 จากภาพยนตร์เรื่องล้างเมืองคนดุภาค 2
คือจริงๆในชีวิตไม่เคยคิดนะไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เพราะมันไม่อาจเอื้อมเพราะเป็นรางวัลสูงสุดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านรับพระราชทานให้ไม่เคยคิดคราวนี้มันเหมือนฟ้า เมตตาสงสารว่าเราทำงานบูเนี่ยคณะกรรมการก็เห็นว่าคนทำหนังบูเนี่ย มันเหนื่อยมันค่าตอบแทนก็ไม่มีแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเขาก็เลยตั้งรางวัลผู้กำกับคิวบูยอดเยี่ยม ปี 2534 รางวัลตุ๊กตาทองหรือพระสุรสุดีปีนั้นผมก็ไม่ได้หวังนะผมไปผมก็ใส่กางเกงยีนใส่เสื้อยืด ตอนประกาศชื่อคณะกรรมการทั้ง 20-30 คนเนี่ย ประกาศชื่อผม โอ้โหตัวชาเลยเฮ้ยเป็นไปได้ไง มันคิดไม่ถึงอ่ะพอแล้วตัวเดียวพอแล้วสุดยอดแต่พอทำไปปั๊บ มีตัวที่สอง มีตัวที่สามจะมีตัวที่สี่นายกสมาคมบอกพอเป้า รางวัลไม่เอาแล้วเอางานเยอะๆเถอะภูมิใจว่าอีก 2,000 ปีถ้าเราตายไปชื่อเรานามสกุลเรายังจารึกในประวัติศาสตร์หนังไทยว่าเมื่อปีพ.ศ. เท่านั้น เท่านั้นเท่านั้นรางวัลเกียรติยศรางวัลตุ๊กตาทองหรือพระสุรดีเนี่ยได้แก่เป้าปรปักษ์ นั่นคือสิ่งพวกภาคภูมิใจเท่านั้นเอง
สิ่งที่เป็นตัวการันตีความสามารถของเป้าปรปักษ์ก็คงหนีไม่พ้นรางวัลแห่งความสำเร็จนะครับอย่างรางวัลพระราชทานพระสุรสวดีหรือรางวัลตุ๊กตาทองสาขาผู้กำกับคิวบูยอดเยี่ยมถึง3รางวัลคือในปีพ.ศ. 2534 จากภาพยนตร์เรื่องล้างเมืองคนดุปี 2537 ในภาพยนตร์เรื่องนิกคนมหาการและปี 2538 จากภาพยนตร์เรื่องล้างเมืองคนดุภาค 2แต่เมื่อโชคชะตาพลิกผันจากผู้กำกับฉากแอคชั่นที่โด่งดังและมีคนนับหน้าถือตาต้องกลายมาเป็นคนเร่ร่อนพเนจรซึ่งอะไรที่ทำให้เขามาถึงจุดตกต่ำจุดนี้และเขาสามารถผ่านเรื่องเลวร้ายเหล่านี้ไปได้อย่างไรติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
มันมีบ้างเหมือนกันนะว่าคิดไปเดินผ่านร้านทองเนี่ย มองกับลูกน้องเอ้ย ทำไงดีว่าชีวิต
คุณผู้ชมครับเมื่อโชคชะตาเล่นตลกกับชีวิตแม้แต่ผู้กำกับฉากแอคชั่นที่โด่งดังไปทั่วประเทศอย่างเป้าปรปักษ์ก็ต้องถูกลบเลือนไปพร้อมๆกับกระแสวงการหนังไทยที่ซบเซาลงในยุคนั้นทำให้เขาต้องลำบากอย่างมากซึ่งอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตติดตามกันต่อเลยครับในเรื่องของเรื่อง
ช่วงที่ผมหลังจากได้ตุ๊กตาทองปี38 39หนังไทยตายผมก็ไม่มีงานทำ คราวนี้ผมไม่มีงานทำเสร็จถามว่าเราจะทำยังไงดี แต่ก่อนนะก่อนที่เราจะมีงานทำตรงนี้เนี่ย หนังไทยเขาเคยเกลียดเราพักหนึ่ง เพราะว่าเรามัวไปเล่นทีวีอยู่พอเราออกจากทีวีมาก็ไม่มีหนังเล่นก็เลยมากำกับพอกำกับถึงปี38สร้างเองด้วยหนังไทยตาย39ก็เลยต้องหยุดพอหยุดเสร็จชีวิตก็เริ่มดิ่งลงด้วยการ ไม่มีที่อยู่ที่พักก็อาศัยสเซพเนจรไปเรื่อยใช้คำว่านอนรถนั่นแหละนอนรถเป็นบ้านกินมาม่าแทนข้าวแล้วกินมาม่าจริงวันสองซองเพื่อให้ชีวิตมันประทังอยู่ได้ ที่หนักที่สุดก็ไปนั่งหนำหลวง ผมไม่มีตังค์สักบาทข้าวก็ไม่มีกินที่ไปเดินหนำหลวงเนี่ยคือมันเห็นคนเขาไปนั่งกันเยอะๆแล้วก็พวกที่จรจัดไม่มีที่อยู่ที่อาศัยนะเขาไปนอนหนำหลวงกันอะไรกันเราก็ไป เดินผ่านร้านข้าวหิวข้าวแต่เขา ก็ดีนะเขาบอกว่ากล่องหนึ่ง15 2 กล่อง30ขายผม25ผมไม่มีตังค์ซื้อ น้ำจะกิน5 บาทก็ไม่มีตังค์ซื้อก็ได้ไปนั่งมองจนกระทั่งฝนมันเริ่มตก พอเริ่มตกเสร็จเขาก็เริ่มกลับกันหมดเขาก็ถามผมว่า พี่มานั่งทำอะไรขายของเลยกลับเถอะฝนตกขนาดนี้พี่ขายใครอ๋อผม ไม่เป็นไรพี่ผมจะนั่งเงี้ยครับเขาไม่รู้เราเป็นเป้าปรปักษ์เนี่ยมันเหมือนแบบเขาอยากจะช่วยเหลืออ๋อไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมรอเทวดามาช่วยหลังจากนั้นก็อยู่ประมาณสักตีสองตีสองกว่าตีสามก็มีผู้ชาย2 คนเดินมาหาผมอ่ะ เขาถามพี่ขายอะไรเลยครับอ๋อเปล่าครับผมไม่ได้ขายอะไรเอาพี่มานั่งตากฝนทำไมอ่ะอ๋อผมรอให้ฝนมันหายไปพี่กินข้าวยัง อ๋อไม่เป็นไรครับเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเลี้ยงเขาก็ฟักตังค์40 บาทมาให้ผมผมก็นึกจะโอ้ยเทวดามีจริงเหรอเนี่ยพูดเล่นๆน่ะเราก็ได้ตังค์ไปซื้อข้าวซื้อน้ำมาประทังนี้อันนี้เขาเรียกต่ำสุด มันเหมือนไปนั่งขอทานที่หนำหลวงอะ
เมื่ออุปสรรคถาโถมเข้ามาหลายคนยอมแพ้ให้กับโชคชะตาและเลือกที่จะแก้ปัญหาด้วยวิธีผิดๆแม้แต่นักบู๊สู้ชีวิตอย่างเป้าปรปักษ์เองก็ตามถึงแม้ว่าเขาจะเข้มแข็งขนาดไหนแต่เมื่อความยากแค้นได้ส่งบททดสอบมาท้าทายตัวเขาทำให้ครั้งหนึ่งเขาเกือบจะตัดสินใจทำเรื่องที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต
มันมีบ้างเหมือนกันนะว่าคิดไปเดินผ่านร้านทองเนี่ย มองลูกน้องเอ้ย ทำไงดีว่าชีวิต คราวนี้เผอิญลูกน้องผมมันก็ ไม่กล้ากลัว เราก็ได้แค่คิดมันก็เลยไม่เกิดเหตุร้าย มันเหมือนเราเป็นคนมีบุญเก่าเลยทำให้เราไม่คิดในสิ่งที่เลวร้ายต่อมา
ผมไม่เคยมองว่าพี่เป้าแกไม่มีอะไรไม่ใช่พี่เป้าแกเป็นศิลปิน แกเป็นอาร์ติสต์ แกมีตัวตน แกไม่ใช่คนมายา แกเข้าใจเรื่องธรรมะแกเข้าใจเรื่องชีวิต แกอาจจะอยากจะปลีกวิเวกในแบบที่แกเป็น แกอาจจะขับรถเก่าๆคันหนึ่งในแบบที่แกอยากขับ มันไม่ได้หมายความว่าแกตกอับไม่มีกินเพราะคนอย่างนี้ไม่มีทางที่จะตกอับอ่ะไม่มีทางคนมีฝีมือตุ๊กตาทอง ผู้กำกับคิวบู3 ตัวซ้อนไม่ใช่ธรรมดานะครับแล้วก็เป็นนักแสดงที่คนทั่วประเทศรู้จัก แต่มุมมองที่น่าสนใจก็คือว่าเขาเป็นคนที่ รู้จักอยู่ เข้าใจธรรมะ เข้าใจคนรอบข้างมากกว่า ซึ่งคนอย่างนี้ไม่ได้ตกอับ
ในช่วงหน้าเราจะมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ผู้ชายที่ชื่อว่าเป้าปรปักษ์ไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตและเขาสามารถผ่านมันไปได้อย่างไรสักครู่เดียวครับ
พี่เป้าไม่ใช่คนพิเศษแต่สิ่งที่พี่เป้ารู้จักก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้า ซึ่งจากลงจมรู้จักลอยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
คุณผู้ชมครับการที่วงการหนังไทยซบเซาลงเพราะว่ากระแสของภาพยนตร์ต่างชาติที่เข้ามาและทำรายได้ดีกว่าแน่นอนว่าชายหนุ่มที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับวงการภาพยนตร์ไทยอย่างเป้าปรปักษ์ยอมได้รับผลกระทบตามไปด้วยนะครับ คำว่าสูงสุดสู่สามัญยังคงใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัยจากเจ้าของรางวัลตุ๊กตาทอง3รางวัลที่เคยโด่งดังและมีคนนับหน้าถือตาในวันนี้เขาต้องกลายเป็นชายเร่ร่อนที่มีรถเพียง1คันไว้ซุกหัวนอน แต่ว่าทุกสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้กลับไม่ทำให้คุณค่าในชีวิตของเป้าปรปักษ์ลดลงไปแม้แต่น้อยครับในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคำว่าความสุขของเป้าปรปักษ์ครับ
มันเหมือนเป็นพรหมลิขิตเขาลิขิตให้มาว่าเราถึงช่วงนี้เราจะต้องตกต่ำสุดแล้วเราทนได้ไหมถ้าเราทนได้มันก็จะมีสิ่งดีๆมาช่วยเราผมก็ได้พบกับ งานชิ้นหนึ่งซึ่งชิ้นนั้นก็คือคุณนิรัติสายกัญจาลึกแกก็มอบงานให้ทำซึ่งช่วงนั้นก็โอเคก็พอมีงานทำมีกินได้แต่ที่ช่วยมาตลอดเนี่ยก็คือคุณวีระชัยรุ่งเรือง เป็นผู้กำกับละครแกมีเมตตากับผม เพราะว่าแกรู้เนี่ยผมมีที่มาที่ไปรู้ว่าทำงานอะไรได้แกก็เลย เอาผมเนี่ยมายืนในตำแหน่งแอคชั่นดูแลละครที่มันเป็นแอคชั่นทั้งหมดที่แกทำทั้งที่จริงๆในตำแหน่งเนี้ยวงการละครเขาไม่ค่อยทำกันหรอกเพราะดาราจะเล่นกันเองผู้กำกับทำกันเองอะไรเงี้ยแต่พี่วีระชัยรุ่งเรืองเนี่ยมามองแล้วว่าการทำแอคชั่นมันไม่ทำง่าย มันจะต้องมีองค์ประกอบ มีคนมาสอนหรือมีคนมาทำท่าให้ดูเพื่อให้ดาราเล่นง่ายขึ้นแล้วก็ เล่นได้ดีขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะไม่รับบาดเจ็บ ก็มีพี่วีระชัยรุ่งเรืองเนี่ยครับที่เข้ามาช่วยเหลือชีวิตโดยที่ไม่ได้คิดไม่ได้หวังแต่มันเหมือนฟ้าประทานพร ให้แกมาช่วยครับ
ส่วนใหญ่ก็พี่เป้าก็จะอยู่เบื้องหลังจะอยู่กับผมเนี่ยแหละก็เราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราจะทำหนังแอคชั่นหรือไม่แอคชั่นอะไรเงี้ยก็พี่เป้าก็ไปทำกับผม จะเป็นละครหนังผงหนังผีแกก็ทำบทถึงแกไม่กำกับคิวบู๊แกก็ไปยืนถือควันทำบรรยากาศช่วยกันแกทำทุกอย่าง
คำว่าพอเพียงมันเป็นหลักธรรมของชีวิตเลย คือเราทำอะไรแล้วแต่เนี่ยให้เรามีความพอดีมีความพอประมาณ ไม่ว่าเราจะทุกข์หรือสุขเนี่ยให้มันมีความพอดีไว้ไม่ใช่ว่าเราทุกข์เราก็ทุกข์มันซะมากเลยมันก็ไม่พอดีพอเราสุขเรามีเงินมีทองมีความสุขมากๆเราก็เอาซะมากเลยมันก็เลยไม่พอดีตอนนี้ก็เลยเดินสายกลางเหมือนธรรมะพุทธเจ้าสอนแล้วว่าอะไรแล้วแต่ให้เราเดินสายกลางซะเพราะการเดินสายกลางเนี่ยมันจะทำให้เราพบกับสิ่งที่ดีๆของชีวิต นี่แหละครับนี่ก็คือธรรมชาติที่เราได้เจอมา ชีวิตทุกวันนี้ผมอยู่แบบพอเพียงก็คือประเภทสมถะ หลีกเล้นปลีกวิเวก พยายามอยู่แบบสันโดษ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาอยู่ในคนเยอะๆเนี่ย สิ่งแรกเลยเราต้องมีการพูดคุยกัน การพูดคุยกันเนี่ย บางครั้งมันมีการอะไรมีการปรุงแต่ง มีการไปว่าคนนู้นมีว่าคนนี้ว่าเราดีคนนู้นเลว ซึ่ง พุทธศาสนาหรือพระเจ้าท่านก็บอกว่ามันไม่ดีมันเป็นมุสาวาจาเพราะฉะนั้นพี่พยายามหลีกเล่นให้อยู่คนเดียวซะคำพูดเราจะได้น้อยลง แล้วอันที่สองเนี่ยก็หมายถึงว่าถ้าเราอยู่คนเยอะๆมันต้องมีการกระทำ ทำนู่นทำนี่อย่างเช่นทำงานเนี่ยต้องทำนู่นทำนี่รับผิดชอบนู่นนี่มันก็ทำให้เราเหนื่อยเราก็ไม่บริสุทธิ์ถึงว่ามันจะได้เงินก็จริงแต่พี่มีความรู้ได้เงินมาแป๊บเดียวมันก็หมด ถึงไม่หมดมีเงินเป็นแสนล้านสักวันหนึ่งเราตายจากโลกนี้ไป เราก็ไม่ได้เอาไป
พี่เป้าไม่ใช่คนพิเศษแต่สิ่งที่พี่เป้ารู้จักก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้า ซึ่งทุกคนก็ควรจะรู้ รู้จักอยู่รู้จักกินรู้จักเป็นรู้จักขึ้นรู้จักลงรู้จักจมรู้จักลอยนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่สิ่งที่น่าสนใจในตัวพี่เป้าคือว่าการรู้จักตัวเองมากกว่า คนเรามันควรจะรู้จักตัวเอง
ชีวิตมนุษย์เนี่ย มันเริ่มต้นในทุกวัน ที่ว่าเริ่มต้นในทุกวันเพราะอะไรเพราะว่าอย่างวันนี้เนี่ยพอมืดลงปุ๊บเนี่ยชีวิตเราเนี่ยต้องพักผ่อนก็คือนอนหลับ มันก็เหมือนเราเนี่ยได้ตายจากโลกนี้ไปละ คือการนอนหลับ เพราะนั้นสิ่งที่มันตามมาดีหรือไม่ดีทุกสุขและอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดับตรงที่เรานอนหลับเหมือนเราตายอะแต่พอเช้าเราลืมตาตื่นขึ้นมา สิ่งใหม่ๆมันจะเข้ามาหาเราเราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะนั้นในเมื่อเราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย เราก็ต้องคิดแต่สิ่งที่ดีๆ และโดยเฉพาะให้ทำแต่สิ่งที่ดีจริงๆเพราะความดีน่ะมันเป็นมงคล เป็นสิ่งที่จะคอยดูแลเรา ถ้าคนทำชั่วเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเอาพระมาคุ้มครองให้รดน้ำมนต์ให้มีใครมาป้องกัน ก็ไม่สามารถช่วยได้ ทุกวันนี้เราจะตายวันตายพรุ่ง ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะเราพร้อมตายเพราะเรารู้แล้วมนุษย์เกิดมาทุกคนต้องตายแต่ตายช้าตายเร็วแต่ถ้าจะตายขอให้ช้านิดนึงหรือไม่ตายแบบหลับไปเลย อย่ามีทุกข์เพราะการมีทุกข์มีทรมานมียามีโรคภัยไข้เจ็บต้องไปเดือดร้อนคนนู้นนี่ต้องมาดูแลแล้วยกตายไปแล้วก็ต้องมาทำศพให้เรามาเผาให้เรามันวุ่นวายไปหมดก็เลยคิดว่าเราพร้อมตายแล้วตายแล้วศพจะไปไหนใครจะไปทำไงก็แล้วแต่ ไม่มีอะไรแน่ทำใจไว้อยู่แล้วครับว่าไม่ห่วงนั้นถ้าแก่ตัวลงทำไงยังไม่ถึงวันนั้นถ้าแก่ตัวลงก็คงไม่เดือดร้อนใครก็อยู่แบบพอเพียงอยู่แบบสมถะอยู่แบบสันโดษคือจะนอนข้างถนนริมถนนไม่ช่างเราปล่อยวางแล้วทุกอย่าง อันนั้นคือความปล่อยวางที่ ได้พบสัจธรรมว่าชีวิตที่เราเคยรุ่งเรืองเคยมีดีนูนี่สังคมเคยใช้เราทุกอย่างพอเวลาเราตกอับสังคมไม่เคยดูแลเราเลย แล้วเราจะไปพึ่งใครอ่ะก็ต้องพึ่งตัวเองแบบพระเจ้าบอกถึงบอกต่อไปนี้ไม่ห่วงแล้วครับแก่เฒ่าก็ไม่ห่วงว่าจะเป็นไงตายไปเป็นไงก็ไม่ห่วงไม่ห่วงอะไรทั้งสิ้นเลยครับมีความสุขมากครับปล่อยวางเขาเรียกเบาครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจากชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่เคยคว้าสุดยอดรางวัลตุ๊กตาทองถึง3รางวัลเคยมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่นับหน้าถือตาทุกวันนี้เขามีเพียงรถ1คันไว้สำหรับซุกหัวนอน แต่ถึงแม้ว่าชีวิตจะลำบากเพียงใดก็ไม่ได้ทำให้คุณค่าในชีวิตของเป้าปรปักษ์ลดลงไปแม้แต่น้อยครับผู้ชายที่เป็นมากกว่าความทรงจำผู้ชายที่ใช้ชีวิตอันแสนเจ็บปวดเป็นเส้นทางไปสู่ความสุขผู้ชายที่หลายๆคนควรที่จะเอาเป็นแบบอย่างพี่เป้าปรปักษ์สุดยอดผู้กำกับฉากแอคชั่นของเมืองไทยครับ วันนี้หมดเวลาของรายการเรื่องของเรื่องแล้วครับพบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเที่ยงตรงทางช่องวันแห่งนี้เรื่องของเรื่องจะทำให้คุณรู้ว่าวงการบันเทิงไม่ใช่เรื่องบันเทิงไปวันๆสวัสดีครับ